สวัสดีครับพี่น้องชุมชนคนรักงานปลูกต้นไม้งานบอนไซนะครับวันนี้ผมจะ มาเสนอแง่มุมนะครับที่ค้นพบจากการสร้างสรรค์งานบอนไซนะครับจากไม้ นะเราเราขุดตอมานะแล้วก็ขุดตอมาแล้วเราก็มาเขียง นะครับเขียงแรก นะปัญหาของผมก็คือขุดตอมาในลักษณะนี้อันนี้ผมสองตอนะครับ เนี่ยฮะ ขุดตอมา แล้วก็ตัดสั้นเลยผมจะทำเป็นซูโม่ครับเส้นผ่าศูนย์กลางเท่ากับส่วนสูงนะครับ นะฮะเนี่ยทดมาสมมติว่าผมทดมาอย่างนี้ นะปัญหาของผมก็คือพอเราเลี้ยงไปเนี่ยเขาจะไม่แตกยอดตรงนี้ครับ นะฮะเขาจะไปแตกจากข้างล่างนะจากข้างล่างขึ้นมาหมดตอนนี้เราก็จบเลยครับเพราะเราหาตอใหญ่ๆมาขนาดนี้ก็เสียโอกาสนะครับ ปัญหาคือย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับเขาจะไม่แตกตรงตรงนี้ครับ จะไม่แตกด้านบนนะฮะ มันจะไปแตกข้างล่าง นะฮะเดี๋ยวมาดูใกล้ๆครับผมจะพูดถึงปัญหาและวิธีการแก้ไข มาดูกันครับนะอย่างนี้นะครับ อย่างที่ผมเรียนให้ทราบแล้วคือเขาจะมาแตกบริเวณนี้ครับ นะฮะแตกบริเวณโคนที่ติดพื้นดินเนี่ยจะไม่แตกตรงที่เราต้องการ นะครับ ปัญหาเกิดขึ้นแบบนี้นะฮะทำไมเกิดขึ้นแบบนี้กับไม้ชนิดไหนส่วนใหญ่จะเป็นไม้ผิวเปลือกบางครับ นะฮะผิวเปลือกบางต้นนี้คืออย่างเช่นต้นโมกนะฮะโมกโมกลาโมก ทั่วไปนะครับโมกหนูลาอย่างเงี้ยครับ นะฮะเหตุผลเพราะอะไรครับ เหตุผลก็เพราะว่าถ้าเราขุดตอมาในลักษณะนี้พืชนะดูดน้ำมาเลี้ยงตอ ไม่เต็มที่ นะครับ แล้วผิวเปลือกเขาบางครับ นะพอผิวเปลือกบางยิ่งเฉพาะหน้าร้อนหน้าแล้งเนี่ยเขาก็จะ ดูดไม่ทันพอดูดไม่ทันปุ๊บก็จะทิ้งเปลือกทิ้งกิ่งเน่าตรงนี้ลงไปหมดเลยแล้วก็จะไปแตกขึ้นใหม่ ตอนนี้ก็เสียหายนะครับก็หมดโอกาสที่จะสร้างต่อไปนะครับ นะเช่นเดียวกันนะครับในในสองตอนี้นะวิธีป้องกันนะวิธีแก้ไขทำอย่างไรทำแบบนี้ครับหาน้ำยาครับมาทาหน้าเขียงเนี่ยผมเขียงแรกปุ๊บเนี่ยผมก็ทาหน้าเขียงเลย นะฮะยานั้นเป็นยาของประเทศญี่ปุ่นนะฮะของญี่ปุ่นของไต้หวันนะฮะเป็นหลอดสี สีฝาสีเขียวสีเหลืองก็ได้นะครับเป็นน้ำยาที่มีลักษณะผสม อ๋อมันเป็นมันนะฮะเวลาเราทาแล้วเนี่ยมันจะปิดไม่ให้ลดการคายน้ำของผิวเปลือก นะครับลดการคายน้ำของผิวเปลือกไม่ทำให้เปลือกแห้งไม่ทำให้เนื้อไม้นั้นผุนะเวลาลดน้ำนะฮะมันก็จะกันน้ำเข้าเนื้อไม้ด้วยมันจึงทำให้เนื้อไม้ไม่ผุพอไม่ผุมันตรงนี้มันก็อิ่ม นะฮะไม่แห้งมันก็จะสามารถแตกแตกด้านบนได้เหมือนมะขามมะขามเนี่ยมันจะเปลือกหนากว่าโมก นะมะขามเปลือกหนากว่าโมกเพราะฉะนั้นพอเราเขียงเนี้ยก็ไม่ค่อยมีปัญหา อีกอย่างหนึ่งครับถ้าเรา อย่างบางสวนนะครับอย่างถ้าเราปลูกลงดินเลยนะจัดรากในดิน นะครับเราไม่แตะต้องรากเลยเรามาเขียงนะครับเขียงในดินเลยนะครับไม่ยกขึ้นกระถางแบบนี้ แบบนั้นไม่มีปัญหาครับเพราะว่าเขามีระบบรากพอเราเขียงปุ๊บมันคายน้ำใช่ไหมครับเราก็ทายาใช่ไหมครับคายน้ำยังไงก็ระบบรากเขาไม่เสียหายเขาก็ดูดน้ำมาสามารถที่จะหล่อเลี้ยงบริเวณนี้นะครับทำให้ เจริญเติบโตทำให้แตกยอดได้นะครับไม่มีปัญหาในกรณีที่เราไม่ได้ยกลงกระถางแต่ในกรณีที่ยกลงกระถางแบบนี้นะครับ นะก็จะมีปัญหาทันทีเลยนะแทบที่จะทุกต่อนะที่ผมขุดมา ไม่ว่าจะเป็นมะขามด้วย ถ้าเต็มที่แตกก็จะแตกกิ่งเดียว นะฮะไม่ได้แตกคู่นะฮะที่พอจะไปจัดกิ่งหนึ่งกิ่งสองได้เพราะนั้น วิธีแก้ปัญหานะครับวิธีแก้ปัญหาที่ผมเรียนไปแล้วคือทายาด้วย หน้าเขียงนะครับแล้วก็ถ้าไม่มียาทำยังไงให้มียาก็ให้ใช้ซิลิโคน ซิลิโคนจะเป็นยี่ห้อใสหรือไม่ใสก็แล้วแต่ซิลิโคนที่ยาห้องน้ำมันนะครับเอามาทาปิดเลยลดการคายน้ำ นะครับแล้วนำไม้แบบนี้นะครับไปไว้ในที่ร่มรำไรที่ชื้น ในในเรือนเพาะชำเราให้ชื้นเลยนะครับ นะฮะผมไม่แนะนำนะที่ชื้นแล้วก็จะแตกไม่แนะนำให้เอาถุงพลาสติกมาครอบควบแน่นนะฮะ เพราะว่าจะเกิดเชื้อรา นะครับเกิดเชื้อราเน่าหมดบริเวณนี้ถ้าจะควบแน่นให้ใช้ถุงขนาดใหญ่ นะครับให้ใช้ถุงขนาดใหญ่รดน้ำให้ชุ่มแล้วก็ใช้ถุงขนาดใหญ่เดี๋ยวผมจะทำให้ดูครับวิธีนี้ก็รอดเหมือนกันในหน้าแล้งหน้าร้อนนะครับแต่ถ้าหน้าฝนตัดแบบนี้นำไปไว้ในเรือนเพาะชำ งอกได้ครับติดได้นะฮะ เดี๋ยวไปดูกันครับผมใช้ถุงแบบนี้ครับผมถ้าใครมี กระโจม นะฮะมีที่ควบแน่นอย่างดีก็ทำเลยนะครับแต่ของผมใช้ถุง ถุงที่เขาใส่ถุงเสื้อผ้านะครับเนี่ย ซื้อมาสักใบหนึ่งเนี่ย แล้วก็หาอะไรรองด้านในนะครับเนี่ยผมใช้ตะกร้ารองแล้วก็ใช้ตอไม้ ที่เราเขียงเนี่ยฮะ นะลงไปเลย นะครับอันนี้ใส่สองตอ นะครับเพื่อที่จะไม่ให้ตอมันแห้งครับ นะฮะอันนี้ควบแน่นนะครับ ควบแน่นครับ ควบแน่นแต่ใช้ถุงใหญ่เนี่ยฮะ อย่างเงี้ยครับ เพื่อที่จะไม่ให้ตอแห้งว่างั้นเถอะลดการคายน้ำนะครับถ้าถ้าแห้งมันไม่แตกตรงนี้มันไปแตกข้างล่างหมดก็เสียหายนะครับเพราะนั้นเราเขียงที นะได้ตอมาสวยๆอย่างเงี้ยนะครับจะให้เสียหายนะฮะลองทำวิธีนี้ นะแล้วก็รดน้ำแล้วก็ ปิดเลยครับ นะฮะปิดเลยแบบนี้ก็โอเคเรียบร้อยนะครับ ควบแน่นถามว่าควบแน่นนานไหม ก็ประมาณสัก เอ่อถึงเดือนนะฮะประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วันนี้ก็รู้ผลแล้วนะครับถ้าแตกยอดข้างในถ้ามันแตกยอดนะครับด้านในเนี่ยเราก็รู้เราคอยดูนะฮะเราคอยแง้มดูได้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็เสนอเป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับแต่ว่าไม่ใช่เรื่องน้อยนะครับเป็นเรื่องใหญ่ทีเดียวถ้าเราได้ตอมาเราไปขุดมาแล้วเรามาเขียงเลยนะฮะทำหน้าเขียงเลยนะฮะระบบรากเขาเสียหายแล้วนะครับเราอย่าอย่าพึ่งเขียงทีเดียว นะฮะให้เราเลี้ยงก่อนนะครับเลี้ยงให้รากฝอยเขาเดินเต็มรากก่อนนะอาจจะใช้เวลาแปดเดือนหรือหนึ่งปี นะฮะหลังจากรากเดินดีแล้วนะฮะใส่กระมังใส่กระถางใหญ่แล้วเราค่อยมาเขียงครับ เมื่อเขียงแล้วก็ปฏิบัติตามที่ผมแนะนำนะครับรับรองนะฮะมันจะแตกข้างบนได้แต่ถ้ามันไม่แตกก็แสดงว่ามันแห้งครับนะฮะเราดูแลไม่ดี นะฮะก็ต้องไปหาไม้ใหม่ก็จะเสียหายนะครับ ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ นะสำหรับคลิปนี้ก็คงจะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับท่านที่จะทำหน้าเขียง นะฮะสำหรับตอที่ไปขุดมานะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับคลิปนี้สวัสดีครับทุกท่านครับ